อีกหนึ่งศิลปะการแสดงทางภาคใต้นะคะที่สวยสดงดงามแล้วก็หาดูยากเหมือนกันนะคะนั่นก็คือการแสดงมโนราตอนการจับบทออกพรานไปชมค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้นายพรานสักทีครับผม นายพรานที่ในวันนี้รับบทโดย น้องพรานเกตเมืองตรัง
โอ้โห
โอ้โฮ
จังหวะเป็นยังไงคะ
นี่
เร้าใจเร้าใจ
นี่
เนาะ
นี่
ขึงขัง
เออ
แล้วก็ท่าทางก็ขึงขังจังหวะดนตรีก็เร้าใจจริงๆนะ
ค่ะ
ครับ
เป็นการแสดงจับบทออกพรานหรือว่ารำพานคุณผู้ชม
นี่ๆๆๆ
นี่
นี่เขาบอกว่าเป็นการแสดงชุดสุดท้ายของโนราสมัยโบราณ
อ๋อ
แล้วตัวแสดงก็คือพรานนั่นเองเขาบอกเป็นตัวตลกของโนราเนี่ยนะคะผู้ที่ออกมารำเนี่ยจะต้องสวมหน้ากากหน้าพรานหรือว่าหัวพรานนะคะหน้ากากเนี่ยหลายคนชื่นชอบนะเพราะว่ามันมีการประดิษฐ์ที่มันเป็นเอกลักษณ์แล้วสวยงามมากคือทำมาจากไม้ค่ะแต่ส่วนบนหน้ากากเนี่ยจะใช้หนังสัตว์หรือผ้า
อืม นี่ ครับ โอ้
นะคะเอามาประดับกันมาตกแต่งกันแล้วก็นำขนเป็ดหรือขนห่านสีขาวเอามาติดแทนเหมือนผมหงอกอะค่ะ
เออ
ส่วนการแต่งกายเนี่ยจะนุ่งผ้าเป็นผ้านุ่งยาวสีพื้นแล้วไม่สวมเสื้
อุ๊ยๆนี่ควงอะไรน่ะ
นี่เฮ้ย
อ
โอ้โฮ
ผ้านุ่งไงผ้านุ่ง
นุ่งผ้า
เอานุ่งผ้า
ก็จะนุ่งผ้าแล้วถามว่าจุดประสงค์ของการรำนี้คืออย่างไรจุดประสงค์ก็คือมุ่งหวังให้คนดูเนี่ยได้รับอรรถรสได้ความสนุกสนานขบขัน
อ๋อ เออ
เพราะฉะนั้นเราจะเห็นท่าทางและเสียงเพลงที่ค่อนข้างที่จะสนุกสนานเร้าใจลักษณะการรำก็คือนักแสดงเนี่ยจะย่อตัวรำแอนอกขึ้นยืดอกขึ้นมาแบบนี้แล้วก็รำแบบนวยนาดหรือว่ามีการยกไหล่ขึ้นมานิดนึงนะคะชี้นิ้วทำท่าทำทางลักษณะแบบเนี้ย
อืม นี่ อย่างงี้
ค่ะแล้วคือจะทำท้องป่องท้องแฟบด้วยนะ
เฮ้ยท้องป่องท้องแฟบ
ปุ๊บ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 คุณลองทำดูสิ
โอ๊ยอารมณ์เหมือนแบบว่ารำแบบของทางอินเดีย
อ่า
ระบำหน้าท้อง
ระบำหน้าท้อง
คล้ายๆคล้ายๆแบบว่าแต่อันนี้เป็นแบบลักษณะคือพุงป่องเหมือนนายพรานอ่ะเฮ้ยคุณชนะคุณป่องอย่างเดียวอ่ะคุณแฟบไม่ได้อ่ะ
คล้ายๆอย่างนั้น เหมือนพรานเวลาพุงป่อง
พยายามแฟบแล้ว
อย่าเลยเดี๋ยวมันออกทางอื่น
ไหว มันจะเป็นเดือดร้อนกว่าคนอื่น
<laughs>
เดี๋ยวมันจะออกมาทางอื่นลมในท้อง
เขา
เมื่อกี้
อ่ะ เกือบแล้วอ่ะ กลืนเข้าไป
<laughs> กลืนแทบไม่ทัน
เพราะฉะนั้นจะบอกว่ามันไม่ใช่ง่ายนะคะ
<laughs> ครับ
ไม่ง่ายไม่ง่าย
คนที่เขาแสดงเขาก็ต้องมีการฝึกฝนมาเป็นอย่างดีและแน่นอนล่ะค่ะก็เป็นที่ชื่นชอบของผู้ที่ได้รับชมกัน
อืม ครับ
เราเองเนี่ยไม่ค่อยได้มีโอกาสถูกไหมที่เห็นการแสดง
จริง
ใช่
แบบนี้แล้วดูเขาแสดงก็อยู่ในพื้นบ้านในชุมชนในพื้นที่ของเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ได้ดูผ่าน
เออ
TikTok นี่เป็นอะไรที่ดีมากเหมือนกันนะ
อืม
ยังไงขอบคุณ TikTok ของคุณ 23254316นี้ด้วยดิฉันบอกชื่อ
ค่ะ
TikTok นะอย่าไปคิดอย่างอื่นนะคะคุณผู้ชม
จ้ะอาจจะเป็นวันเกิดเขาก็ได้
ไหนขอดูหน่อย
เป็นไปได
กด้ตามได้ไหม
ค่ะ ไม่ต้องโจทย์
<laughs> จดแล้วไปดู
อ่ะ มาดูเรื่อง
อืม